สวัสดีค่ะ ใบหมอนนัชนานวลขำนะคะ Sales Manager จากบริษัท NTT Data Business Solution ประเทศไทยค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะ ในการขึ้นระบบ SAP S โฟร์ HANA on Cloud ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ เช่น บางธุรกิจใช้ระบบมานานนะคะ ต้องการเปลี่ยนระบบเพื่อให้ตอบรับกับธุรกิจในปัจจุบันนะคะ หรือบางธุรกิจใช้ระบบนะคะบน On Premise นะคะ ต้องการเปลี่ยนเป็นใช้บนระบบ Cloud ค่ะ ที่กล่าวมานี้นะคะเป็นตัวอย่างการกำหนดทิศทางของโครงการที่จะเดินหน้าในการวางระบบในรูปแบบใดค่ะ ข้อ สอง นะคะ หลังจากที่เราได้เป้าหมายของโครงการที่ชัดเจนแล้วนะคะ การ implement SAP S โฟร์ HANA on Cloud นะคะ จะต้องมีทีมงานทั้งหมด สอง ฝั่งนะคะ คือ หนึ่ง นะคะ ทีม Consult และ สอง นะคะ คือทีม User ผู้ใช้งานระบบจริงนะคะ ที่รับผิดชอบในหน่วยงานนั้นๆนะคะ ที่จะสามารถตอบปัญหาต่างๆ ให้กับทางทีม Consult นะคะ หรือเข้าใจกระบวนการทำงานของธุรกิจในปัจจุบันค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ทางทีม User ต้องเตรียมนะคะ หนึ่ง Business Process นะคะ และ Flow การทำงานในปัจจุบันนะคะ ข้อ สอง นะคะ ปัญหาที่พบในปัจจุบันนะคะ ว่าติดขัดตรงไหนบ้างนะคะ ข้อ สาม นะคะ ความต้องการในอนาคตว่าต้องการให้ซอฟต์แวร์ตอบโจทย์ในทิศทางใดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทีม Consult จะเข้าไปเก็บรวบรวมข้อมูล และนำมาพัฒนาระบบนะคะ ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ เอ็น ดี บี เอส Thailand บริษัทชั้นนำระดับโลก ภายใต้กลุ่มบริษัท NTT Data ผู้ให้บริการ SAP Solution แบบครบวงจร ใบหม่อนนะคะ ดูแลในส่วนของ SAP S โฟร์ HANA on Cloud หากท่านใดสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อบริษัท สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ